วันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กลุ่มคณะกรรมการการพัฒนาสตรี ตำบลมะเกลือเก่า องค์การบริหารส่วนตำบลมะเกลือเก่า อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา ที่นำโดย นายเอกชัย พรหมพันธ์ใจ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลมะเกลือเก่า ได้จัดโครงการหุ่นสวยใจใสสุขภาพดี ขึ้นณศูนย์วิจัยและพัฒนาวิชาการ ด้านสิ่งแวดล้อม มหิดล อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา โดยมีกลุ่มสตรีในตำบลมะเกลือเก่าเข้าร่วมโครงการดังกล่าวกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คน โครงการหุ่นสวยใจใสสุขภาพดี ได้รับเกียรติจากนายกรกฎ ธำรงวงศ์สวัสดิ์ นายอำเภอสูงเนิน เป็นประธานในการจัดงาน โดยมีนางสุดารัตน์ พรหมพันธ์ใจ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลมะเกลือเก่า เป็นผู้กล่าวต้อนรับ และมีนางสาวขวัญใจ นาคหมื่นวัย ประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีมะเกลือเก่า เป็นผู้กล่าวรายงานพร้อมกับการแสดงจากกลุ่มสตรีตำบลมะเกลือเก่า
ใครๆที่มีผังผืดอยู่ตอนนี้เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆลดลงค่ะ งามมากเลยนะคะ เพลงนี้นะคะถ้าไปอบรมของสสสนะ อ่ะเร็วค่ะเร็วค่ะ
จากนั้น นายกรกฎ ธำรงวงศ์สวัสดิ์ นายอำเภอสูงเนิน ได้กล่าวให้โอวาทและกล่าวเปิดงานอย่างเป็นทางการ พร้อมด้วยการบรรยายพิเศษเรื่องต่างๆ ที่เป็นประโยชน์จากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิ อาทิ เรื่องผู้หญิงคิดบวก เรื่องโภชนาการสุขภาพ และการพบปะพิเศษจากพันเอกด็อกเตอร์วันชนะ กลั่นพรหมสุวรรณ วิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิจากกองทัพบก นอกจากนี้ยังได้มีการตรวจสุขภาพ ชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูง วัดความดัน เพื่อเป็นการประเมินสุขภาพแก่กลุ่มสตรีมะเกลือเก่าที่เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ โดยภาคบ่ายมีการอบรมอย่างต่อเนื่อง ด้วยเรื่องสวยใสสุขภาพดี โดยนายภูลชัย ไตรภูธร จากสปสช.เขตเก้า นครราชสีมา เป็นวิทยากร โครงการหุ่นสวยใจใสสุขภาพดี ดำเนินโครงการสืบเนื่องจากการแก้ไขปัญหาด้านสาธารณสุขที่จำเป็นจะต้องพัฒนาประชาชนให้มีองค์ความรู้และทักษะที่จำเป็น เพื่อพัฒนาพฤติกรรมสุขภาพให้เหมาะสมทั้งระดับบุคคล ครอบครัว ระดับชุมชน ซึ่งการดำเนินงานดังกล่าวจำเป็นต้องส่งเสริมพัฒนาพฤติกรรมสุขภาพที่สำคัญที่ก่อให้เกิดปัญหาด้านสาธารณสุขของประเทศ ซึ่งนโยบายสร้างหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าที่ช่วยให้คนไทยห่างไกลจากโรค เป็นเป้าหมายที่มีความสำคัญ คือการสร้างสุขภาพที่ดีให้กับประชาชน ลดปัญหาค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพในระยะยาว โดยการใช้กระบวนการการส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรค ซึ่งถือว่าเป็นหัวใจที่สำคัญของการขับเคลื่อนให้การดำเนินงานทำให้คนไทยและคนในชุมชนห่างไกลจากโรคจนบรรลุผลสำเร็จ ภายหลังจากเสร็จสิ้นการอบรมให้ความรู้ในโครงการดังกล่าว ได้มีการสรุปและร่วมเสนอถึงแนวทางการพัฒนากลุ่มสตรีมะเกลือเก่า เพื่อการพัฒนากลุ่มให้มีความเข้มแข็งและยั่งยืน นับว่าเป็นโครงการที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากสำหรับโครงการหุ่นสวยใจใสสุขภาพดี